ธงและอำนาจอธิปไตยที่เขาพระวิหาร โดย Veerapan Maleipan ด้านหลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร มีศาลาพักร้อนริมบึงสวยงาม แต่ทว่ามีภาพสะท้อนจิตใต้สำนึกข้าราชการไทย ที่รอธงผืนใหม่จากฝั่งเขมรมาเปลี่ยน น่าอายที่ต้องบันทึกว่า ภาพนี้ตัดต่อด้วยน้ำตา มองจากหน้าผามออีแดง แลเห็นฝั่งเขมรอย่างชัดเจน มีถนนยุทธศาสตร์และอาคารสนับสนุน ผามออีแดง มีเสาธงชาติที่เคยอยู่บนเขาพระวิหาร ไทยไม่ยอมลดธงลงแต่ยกมาไว้ที่นี่ เขมรย้ายธงเดิมบนตัวปราสาท มาตั้งใหม่ควบคู่ธง ยู เอ็น สูงเด่นยิ่งขึ้น มีทหารเขมรรายรอบบริเวณหน้าลานทางขึ้นปราสาท กลางภาพคือร่องรอยความเสียหาย จากการถูกอาวุธไทยถล่มเมื่อเดือนเมษายนปี สองห้าห้าสอง เขมรเร่งสร้างโล่มนุษย์ขึ้นใหม่แนวประจันหน้าระยะประชิด เขมรซ้ายไทยขวา ยังมีชุมชนชาวเขมร ที่บริเวณหน้าตัวปราสาท พระวิหารด้านหน้า นั้นเป็นบันไดทางขึ้น ซึ่งห้ามเฉพาะคนไทย แต่ทุกๆชาติอื่นๆทั่วโลกขึ้นได้ นี่หรือคืออำนาจอธิปไตยบนแผ่นดินแม่ของไทย ที่ถูกลูกหลานพญาละแวกห้ามเหยียบ มองจากพระวิหารมายังผามออีแดง ผ่านแนวประจันหน้าไทยเขมร เห็นธงชาติไทยอยู่ไกลลิบ เราจะย้ายกลับไปให้จงได้ พบกันเมื่อชาติต้องการ สวัสดี